จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อ มื้อนี้เข้าจักลาวจักน้อย
สองน้อยบนล่าง
<laughs> เข้าสวย เข้าน้อยใดกับน้อยใด
น้อยเดียว
โอ้ เข้าน้อยเดียว แต่ว่าบนล่างเนาะ
เออ บนล่าง
โอ้ ครับ มื้อนี้สำนักใดก็ตายเบิดแล้วพ่อ
ลาวเขาเข้าบนล่างคือกัน
เออ ลาวเข้าบนล่างอยู่แม่นบ่
เห็น 60 กับ 54
โอ้ 60 กับ 54 เนาะ เอาปากกาหนูไปใส่ละ เออ แม่นเนาะ 60 กับ 54 ลาวของพ่อเข้าบนล่าง แต่ว่าชุดตัดบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่ ห้าก็มี สี่ก็มี แล้วก็บ่จับคู่กัน
ชุดตัดบ่เข้า เข้าชุดเต็ม เข้าชุดเต็ม เอาบ่เป็นหยัง ไปต่อ ของเสี่ยงเงิดลาวบ่เข้า น้อยก็บ่เข้าจักโต ลาวก็บ่เข้าจักโต <laughs> ห่วย
จับคู่กันในชุดวินใส่ละลาวก็ได้
เออ เสี่ยงเงิดตายเลยมื้อนี้ ลูกน้องในกลุ่มก็อากลากเลย โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เอา จั่งพากันเอาคืนว่าซั่นดอก มันสิเป็นประมาณนี้ล่ะว่าซั่น เอาเลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
4 5 6 7 8
4 5 6 7 8 ตัวประกบ 9 0 1 2 3 จับคู่บนล่าง จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83 เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
82563
82563 563 ระวัง 8 กับ 2 เนาะ ระวัง 8 กับ 2 เอาท่านผู้ชมขา มื้อนี้สำนักใดก็รู้สึกสิซบเซาเหลือเกิน มันเป็นวันพระเนาะพ่อเนาะ
จักมันเป็นไดบ่
เออ <laughs> หนูก็จักสิว่าจั่งใด ก็เลยว่ามันเป็นวันพระว่าซั่นดอก มันเป็นวันพระ เอา ขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางก่อน ทบทวนตัวเลขแนวทางก่อนเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ชุดนี้สิเป็นชุดเต็มของตัวเลขแนวทางทุกหุ้นทุกหวย แล้วก็ลาวพร้อมเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นลาวเอ็กซ์ ลาวหยังยามมื้อเช้านี่ล่ะแม่นเบิดนะคะ ตัวเลขแนวทางเลขหลักนะคะ 4 5 6 7 8 ตัวประกบ 9 0 1 2 3 นะคะ จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83 เลขวิน 8 2 5 6 3 ตัวระวังคือ 8 กับ 2 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ มื้ออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ มื้ออื่นเป็นวันพฤหัส ชุดนี้สิใช้ได้ตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่ม ท่านผู้ชมมักชอบก็นำไปจัด นำไปพิจารณา นำไปเปรียบเทียบเลขในใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางฮานอยมื้อนี้ก็เข้าบ่ดีเท่าใดเนาะพ่อเนาะ มันก็แล้วแต่มื้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดว่ามื้อนี้วันพระ มันก็เลยเป็นอีหยังที่แบบบ่ลื่นเท่าใด เพราะว่าวันพระจะประมาณนี้ สังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงกับวันพระให้เบาไว้ เบาได้เบาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางจะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องรู้จักทางของตัวเลข มันจั่งสิบ่เสียเงิน ต้องรู้จักทางของตัวเลข ถ้าเป็นวันพระนี่เบาๆ จักหน่อยนะคะ เอาท่านผู้ชม มักชอบกะจัด ขัดกะผ่าน แต่อย่าลืมแชร์ไปนะคะ แชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้มารู้จักตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนำกัน ได้มารู้จักช่องเจ๊นางนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เอา พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับ มื้อนี้ก็เข้าน้อยเดียวบนล่าง จะไปได้น้อยสุดท้ายล่ะว่าสิได้ขึ้นแน่ก็ได้ แต่ว่าลาวก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าท่านนี้มีผู้ซื้อหรอว่าที่ซื้อถ้าชุดตัดละ ผู้ใดก็หวังว่าอาจารย์นั่นเขามาปั๊บปั๊บ ป่านนี้ก็มาหลุดปั๊บอีก ก็เลยบ่ได้ซ้ำซะ มันเป็นซั่นตัวลาว เข้าหลุดหลุดอยู่คือเก่านั่นล่ะ หาลางเทื่อก็เขาเลียนกัน หาลางเทื่อก็หลุดเลียนกันไปเลยก็มี แก้ไม่กันตัวมื้อรุ่นก็สิแก้ขึ้นนั่นตัว บ่ได้มื้อนี้ก็มื้อรุ่นเอามื้อนี้บ่ได้ก็อดเอาซะกัน มันได้มาหลายมื้อแล้วล่ะ ถ้ามื้อนี้ก็บ่ได้ก็ บ่เป็นหยังมื้ออื่นเอาขึ้นคือเก่า ผู้ซื้อก็ซื้อหมดมื้อละว่าผู้อย่างหนึ่งเขาไปเล่นหุ้นเล่นนั้นเล่านั่นเล่านี่มาก็ได้อยู่ เขามาสู่กันทุกแนวอยู่ บ่มาตกน้อยมัน ประวัติศาสตร์เลยได้น้อยเดียวพะนะ
<laughs> บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ตัวมันเป็นไปได้สุแนวตัวที่ว่าซั่นเนาะ
เออเป็นไปได้เบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นอย่าประมาท อือฮึ
เป็นจังซั่นล่ะ น้อยก็ได้บัด มื้อรุ่นก็ขึ้นมาอีกคือเก่าล่ะวะ
จ้า
ตามโอ้ หรือว่าไม่นี่เด้อว่าถ้าเขาว่ามาอยู่ล่ะวันนี้แกมาบ่มาก็บ่ฮู้คือเก่าล่ะ
จ้า อือฮึ
ครับก็ซื้อไปเล็กไปน้อยไปซั่นล่ะคันมันเข้าดีมื้อใดก็ยัง นำเอาจังซื้อเอาก็ได้
จ้า
คำแนะนำก็ทำนั่นล่ะ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางก็ขอให้เข้าบนล่าง สามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยพู้นล่ะพ่อ ท่านผู้ชมจั่งสิได้กำไรคืนจั่งสิได้ทุนคืน
ครับ
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ